สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ในทุกช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคยค่ะ วันนี้ทุกคน หลังจากนี้ทุกคนจะได้เห็นโบถ่ายคลิปรีวิวรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นมือสองหรือว่า used car จริงๆหมายความว่าเป็นรถไฟฟ้าที่เลขไมล์ใช้แล้ว มีเจ้าของเดิมใช้แล้วจริงๆไม่ใช่การซื้อใบจอง ไม่ใช่การขายใบจองค่ะ เป็นรถไฟฟ้าที่หลายๆคนถามหาวันนี้ก็เลยจัดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และแน่นอนวันนี้ เชื่อว่าหลายคนอยากได้รถไฟฟ้าทั้งทีก็ไม่ได้อยากลงทุนไม่ได้อยากใช้เงินออกรถใช่ไหมงบผ่อนหมื่นต้นค่ะ และที่สำคัญคันนี้วิ่งไกลได้สูงสุดถึง ห้าร้อย โลในราคาป้ายแดงที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ วันนี้โบขอแนะนำให้ทุกคนมารู้จักกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ ORA Good Cat ตัวนี้เป็นตัว ห้าร้อย Ultra หมายความว่าในทุกๆการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคนจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย โลค่ะ ฟังไม่ผิดนะ คันนี้มาพร้อมกับ body แบบนี้ เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักหน้าค่าตากันอยู่แล้วนะคะสำหรับที่หลายคนเรียกน้องว่าน้องแมวนั่นเองค่ะทุกคน ตัวนี้เป็น ORA Good Cat รถเป็นตัวผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคนค่ะ ได้สีแดงหลังคาดำแบบนี้ค่ะ ก็บ่งบอกถึงเป็นตัวพิเศษก็คือตัว ห้าร้อย Ultra หมายความว่าทุกคนจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย โลค่ะสำหรับด้านหลังมีอะไรให้บ้างนะคะ เดี๋ยวโบพาไปดูจ้า ข้างหลังนะคะ ก็ขออนุญาตให้ดูโครงสร้างกันก่อนเลยค่ะ โครงสร้างข้างหลังเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพอเป็นสีพิเศษแบบนี้เนี่ยสิ่งที่มันง่ายก็คือการสังเกตการดูหัวน็อตการดูสีน็อตว่ารถทำสีมาไหมรถซ่อมสีมาหรือเปล่ารถชนหนักมาหรือเปล่า และอีกหนึ่งความอเนกประสงค์ของเจ้า Good Cat คันนี้ค่ะเบาะหลังเขาสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้พับได้เรียบนะคะ แต่ว่าก็สามารถพับได้แบบนี้ก็เกือบเรียบแหละ ทุกคนสามารถหาอะไรรองเสริมตรงนี้ได้สำหรับตัวปิดสัมภาระตรงนี้ก็สามารถเอาออกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีความอเนกประสงค์ให้นะคะ ตามสไตล์รถ ห้า ประตู ที่มีพื้นที่เก็บสัมภาระให้ก็ค่อนข้างที่จะ กว้างเหมือนกันเนี่ยทุกคนค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ออปชั่นมีอะไรให้เล่นบ้างจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเพราะว่าซื้อป้ายแดงซื้อในราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน วันนี้คันนี้เอาราคาไปเลยพิเศษนะทุกคนนะฟังนะคะ ใครมาจากคลิปนี้นะคะ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ฟังไม่ผิดนะคะ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ป้ายแดง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ไม่ขายค่ะ แต่ทุกคนยังจะได้โฉมเดียวกับป้ายแดง ได้ตัวเดียวกับป้ายแดง วันนี้เดินไปป้ายแดงซื้อราคา เก้าแสนห้าหมื่น ก็ได้ซื้อโฉมนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เงินออกรถไม่ต้องใช้ประหยัดงบ save เงินในกระเป๋าเอาไปปุ๊บประหยัดเลยเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปดูข้างในกันจ้า เอาละค่ะ ขออนุญาตวางกุญแจแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้โบพาทุกคนเข้ามาอยู่ข้างในของ Good Cat ห้าร้อย Ultra Pro เป็นไงทุกคน คนละอารมณ์นะ ต้องบอกว่ารถ used car ใช้แล้ว ทุกคนจะต้องลืมภาพรถใหม่ป้ายแดงเหมือนที่โบเคยขาย ทุกคนเชื่อป่ะเป็นเรื่องน่าตลกเหมือนกันขออนุญาตเล่าเลยแล้วกัน พอเราลงขายรถที่เป็นรถ used car เนี่ย พวกเบาะเบิกมันก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างอันนี้บางคันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นรถที่มีเลขไมล์แล้วไม่ได้มีพลาสติกหุ้มหลายคนก็จะมองว่าเอ๊ะทำไมรถมันแบบใช้งานเยอะจังทุกคนค่ะทุกคนต้องตัดภาพรถป้ายแดงออกไปก่อนนะ เพราะนี่คือรถมือสองของแท้นะคะ เชื่อว่าหลายคนอาจจะจำภาพโบในรถที่แบบมันเป็นรถมือสองแต่มันต้องมีพลาสติกหุ้มอันนั้นไม่ใช่นะจ๊ะคนละตัวกันนะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปด พันยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะทุกคน คราวนี้ทุกคนเห็นสัญลักษณ์บริเวณหน้ากระจังหน้านี้ไหมไม่ใช่กระจังหน้าหน้ากระจกนี้ไหมเตือนออกนอกเลนทำให้รถอยู่ในเลนคันนี้มีให้ เตือนกันชนด้านหน้าช่วยเบรกด้านหน้าช่วยถอยจอดคันนี้มีให้ครบ จำกัดความเร็ว Adaptive Cruise Control นะคะ ตามคันข้างหน้าคันนี้ก็มีให้เช่นกัน จริงๆโบจะบอกว่าออปชันที่มันมีให้ในนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่เขาค่อนข้าง cover มาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุกคนเชื่อไหมว่ามันเป็นออปชันตัวเดียวกับ บี วาย ดี เป็นออปชันตัวเดียวกับ Seal เลยนะ แต่วันนี้ได้ซื้อในราคา หกแสน กว่า อย่างที่บอกข้อดีของคุ้มการคุ้มค่าคุ้มราคา Good Cat คืออะไรรู้ป่ะ วันนี้ต่อให้ลูกค้าเดินไปป้ายแดงนะคะ เดินไปป้ายแดง ซื้อป้ายแดงที่โชว์รูม ลูกค้าก็ยังได้โฉมนี้ ยิ่งถ้าสีนี้คือได้ทุกอย่างเหมือนที่นี่เลย ออปชันเอ่ยอะไรเอ่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนโฉม ไม่ได้มีการปรับโฉม ไม่ได้มีการพัฒนาแบต ไม่ได้มีการเปลี่ยนไซส์แบต ไม่ได้มีการอะไร ไม่มีเลย ทุกคนได้เหมือนกันเป๊ะ แต่ทุกคนซื้อคันนี้ในราคา หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ย้ำนะ เงินออกรถทุกคนไม่ต้องใช้ งบผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทต้นๆนะคะ เงินเดือน หมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะคะ ออกคนนี้ ออกคันนี้คนเดียวได้เลย ถ้ามีเครดิตนะคะ คราวนี้ทุกคนดูดิเห็นปะ มีให้ครบเลย จะให้มันมีเส้นก็ได้แล้วแต่สะดวก จะให้มันมีซ้ายขวาก็ได้แล้วแต่จะให้เตือนไหมก็แล้วแต่จะเอาแบบไหนแล้วแต่ได้หมดเห็นปะ หลังคาด้านลงด้านหลังมีหมด จะเอาอะไรอ่ะ มีให้ทุกอย่างและที่สำคัญทุกคนจะบอกว่าคันนี้นะคือมันมีให้ครบกว่านี้ไม่มีแล้วจริงๆเอาจริงๆปะคือแบบแม่งมีโคตรครบเลยไม่รู้รถอะไรมันจะครบได้ขนาดนี้นะคะมีทั้งช่วยเตือนการจราจรช่วยอะไรหลายๆอย่างเนาะและสำหรับบริเวณด้านบนค่ะ ก็มาพบกับนี่เลยจ้าเป็นซันรูฟนะจ๊ะ อ่ามีให้อยู่นะ ถึงจะเป็นน้องแมวก็มีซันรูฟให้นะคะถึงจะไม่ออกพาโนก็แต่ก็มีให้นะ นี่นะคะ ก็จะเปิดได้แบบนี้เลย ก็กดค้างไว้นิดนึงนะคะให้สวิตช์เขาทำงานเนาะ นี่นะคะน่ารักทุกคนดูดิเห็นบ้านนะแล้วก็บริเวณพวงมาลัยก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเห็นไหมพอรีวิว Good Cat ก็ต้องทำเสียงแบ๊วๆด้วยนะเพราะว่ารถมันน่ารักเนาะ <laughs> มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเห็นไหมมีรูปกล้องเห็นไหมคะแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์เนาะก็คือมันช่วยเบรกด้านหน้าช่วยกะระยะรถข้างหน้าได้เนาะแล้วก็มี cruise control นะคะนี่ดูทุกคนดูดิน่ารักมากๆเลยน้องแมวคันนี้นะคะใครได้ไปคือบอกเลยว่าโคตรคุ้มแล้วก็มีโหมดการขับขี่ด้วยนะจะสปอร์ตจะ normal ก็ได้หรือว่าจะ eco ก็ได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงการเลื่อนถลายมีให้ครบเลยน้องแมวคันนี้แล้วก็สภาพข้างในก็ยังใหม่กริบแบบนี้เลย ป้ายแดง เก้าแสนห้าหมื่น นะ จริงๆอ่ะเดี๋ยวไปดูบริเวณข้างหลังกันแล้วก็ไปดูหน้ารถกันนะจ๊ะว่าไอ้รถไฟฟ้ามือสองเนี่ยมันชนหนักมาหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะทุกคนค่ะถึงจะเป็นน้องแมวที่หลายคนมองว่าเอ๊ะมันเป็นรถห้าประตูมันจะเล็กเปล่าไม่เล็กนะดูดิเห็นปะ คือเบาะเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนี่เห็นไหมคะหนึ่งช่องทุกคนค่ะ คือเอาจริงนั่งเองอยากจะได้เองอะซื้อได้ไหมเนี่ย <laughs> เออจะอยากจะเรียกไฟแนนซ์มาเซ็นแล้วก็แบบพี่หนูเอาคันนี้จะเอาคันนี้เลยนะเพราะว่าแบบดูดิเห็นปะคือ area เอ่ยการใช้งานออปชันและที่สำคัญที่สำคัญที่สุดเลยนะคือแม่งโคตรประหยัด คือต้องบอกงี้ทุกคนใช่ไหมว่ารถไฟฟ้าแต่ละคันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี Ora จี ดับเบิลยู เอ็ม บี วาย ดี นะคะหรือแม้กระทั่งพวกแบรนด์ไหนก็ตามพวกนี้มันจะมีระยะการกินแบตเตอรี่เหมือนกันนะมันก็เหมือนรถน้ำมันหนึ่งคันนะคันนี้กินเยอะกว่าคันนี้กินน้อยกว่าแต่เพียงแต่ว่าอันนี้มันกินแบตเตอรี่อันนั้นมันกินน้ำมันคนละอย่างกันและจะบอกว่า Good Cat จากประสบการณ์ที่ที่ขับมานะเวลาขับมาเนี่ย เลนส์อะมันน่าสนใจมากเลยมันมันเป็นเลนส์ที่แบบดูประหยัดที่สุดจากที่โบเคยใช้งานมานะ ถ้าเราขับขี่กันในโหมดธรรมดาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมารีวิวเปรียบเทียบท้าชนรถไฟฟ้าที่มีในเต็นท์แต่ละคันกันดีกว่าว่าคันไหนน่าใช้ยังไง แต่ว่าเดี๋ยวคันนี้ไปดูบริเวณหน้ารถกันก่อนว่า Good Cat คันนี้มีชนหนักมาหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะโบก็เลยพาทุกคนมาดูสังเกตกันว่าไอ้รถที่มันเป็นไฟฟ้ามือสองเนี่ยรถ used car เนี่ยมีชนหนักมาไหมอะก็นี่เลย ให้น้องตากล้องพาซูมดูนะจ๊ะน็อตนะคะ บริเวณด้านขวามือของฝากระโปรงนะคะ แก้มนะบริเวณด้านขวามือนะคะของตัวรถนะคะ แล้วก็บริเวณชิ้นส่วนด้านหน้าน็อตที่อยู่ตรงคานนะคะ แบบนี้ไม่มีริ้วรอย ไม่มีร่องรอยอะไรทั้งสิ้นให้ทุกคนดูได้อย่างตาเห็นแบบนี้เลยนะจ๊ะเพราะว่ารถที่ซื้อเข้ามานะคะ เป็นรถนะคะที่ซื้อเข้ามาแบบสภาพสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ใช่รถชนหนักแล้วซื้อเข้ามาอะไรแบบนี้ไม่มีนะจ๊ะเอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจน้องแมวคันนี้มันน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ราคาป้ายแดงบอกแล้วย้ำอีกรอบย้ำหลายๆรอบเลยนะ อยากประหยัดอยากได้รถไฟฟ้า ประหยัดน้ำมันไม่ว่าประหยัดเงินในกระเป๋าด้วย ไม่ต้องเสียเงินดาวน์ เก้าหมื่นหนึ่งแสน ได้รถรุ่นเดียวกัน warranty ศูนย์ยังอยู่ เข้าศูนย์ได้ปกติ warranty แบตเตอรี่มี service รองรับกับราคาค่าตัวที่หายไปจากป้ายแดง สามแสน บาทในรถ สอง ปีนะคะทุกคนคือไม่น้อยเลยนะ สามแสน บาท คันนี้ราคา หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท จากราคาป้ายแดง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บอกแล้วนะ ย้ำแล้ววันนี้เดินไปป้ายแดงซื้อ Good Cat ห้าร้อย Ultra สีแดงหลังคาดำก็ได้โฉมนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้เงินออกรถ ประหยัด save money ในกระเป๋า save ค่าไฟนะคะ แล้วก็เปิดลดความเสี่ยงที่แบบโอ๊ยต้องลงทุนกับรถไฟฟ้าคันแรกไม่อยากจ่ายเงินเลยก็จะมีปัญหานี่มาเอาไป ต่อให้วันนี้ทุกคนเอาไปขายต่อก็บอกเลยว่าไม่ขาดทุนใดๆทั้งนั้นนะคะทุกคนเพราะว่าป้ายแดงขาดทุนมาให้แล้วนะจ๊ะสำหรับนี้ใครที่สนใจคันนี้อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้เงินเดือนขอเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไป เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะคะทักมาตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า